ศึกษาพระคำของพระเจ้า เรื่องเกี่ยวกับ prayers การอธิษฐานนะคะ ถ้าประชากรของเราผู้ซึ่งเขาเรียกกัน โดยชื่อของเรานั้นจะถ่อมตัวลง และอธิษฐาน และแสวงหาหน้าของเรา และหันเสียจากความชั่วของเขา เราก็จะฟังจากสวรรค์ และจะให้อภัยแก่บาปของเขา และจะรักษาแผ่นดินของเขาให้หาย ต่อไปก็เป็นโยบบทที่ 42 ข้อที่ 8 เพราะฉะนั้นจงเอาวัวผู้7ตัว และแกะผู้7ตัวไปหาโยบ ผู้รับใช้ของเรา และถวายเครื่องเผาบูชาสำหรับเจ้าทั้งหลาย และโยบผู้รับใช้ของเราจะอธิษฐานเพื่อเจ้า เพราะเราจะรับคำอธิษฐานของเขา และจะไม่กระทำกับเจ้าตามความโง่ของเจ้า เพราะเจ้าทั้งหลายไม่ได้พูดถึงเราอย่างที่ถูก ดังโยบผู้รับใช้ของเราได้พูด พระเจ้าตรัสกับ เอลีฟัสชาวเทมาน ว่าความพิโรธของเราพุ่งขึ้นต่อเจ้า แต่และต่อสหายทั้งสองของเจ้า เพราะเจ้าไม่ได้พูดถึงเราอย่างที่ถูก ดังโยบผู้รับใช้ของเราได้พูด โยบพูดในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แต่เพื่อนของโยบ เอลีฟัสชาวเทมาน ไม่ได้พูดในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ สดุดี 122 ข้อ 6 จงอธิษฐานขอสันติภาพให้แก่เยรูซาเล็มว่า ขอบรรดาผู้ที่รักเธอจงจำเริญ แล้วก็ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 44 ฝ่ายเราบอกท่านว่าจงรักศัตรูของท่านและจงอธิษฐานเพื่อผู้ที่ข่มเหงท่าน แล้วก็มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 5 เมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานอย่าเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคด เพราะเขาชอบยืนอธิษฐานในธรรมศาลา และตามถนน เพื่อจะให้คนทั้งปวงได้เห็น เราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว แล้วก็บทที่ 6 ข้อที่ 9 ท่านทั้งหลายจงอธิษฐานตามอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนที่ข้าพระองค์ยกโทษ ต่อผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิ์เดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน พูดถึงยุคพันปีด้วยนะคะ ที่อาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่บนโลกนี้ก็คือยุค 1,000 ปีค่ะ มัทธิวบทที่ 26 ข้อที่ 36 แล้วพระเยซูทรงพาสาวกมายังที่แห่งหนึ่งเรียกว่าเกเสมนี แล้วตรัสกับสาวกของพระองค์ว่าจงนั่งอยู่ที่นี่ขณะเมื่อเราจะไปอธิษฐานที่โน่น พระเยซูทรงหาเวลาที่จะ นมัสการที่จะ เฝ้าเดี่ยวกับพระบิดาของพระองค์นะคะ ลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 28 จงอวยพรแก่คนที่แช่งด่าท่าน จงอธิษฐานเพื่อคนที่เคี่ยวเข็ญท่าน ลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 1 พระองค์ตรัสคำอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาฟัง เพื่อสอนว่าคนทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอ ไม่อ่อนระอาใจ 1 โครินธ์ โรมบทที่ 8 ข้อที่ 26 ในทำนองเดียวกันพระวิญญาณก็ทรงช่วยเรา เมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนเรา ในเมื่อเราคร่ำครวญอธิษฐานไม่เป็นคำ 1 โครินธ์บทที่ 14 ข้อที่ 13 เหตุฉะนั้นคนที่พูดภาษาแปลกๆได้นั้น ควรจะอธิษฐานขอให้แปลได้ด้วย 1 ทิโมธีบทที่ 15 ข้อที่ 17 1 ทิตัส ไม่ใช่ 1 ทิโมธีเนาะ เทสะโลนิกา ใช่เหรอ บทที่ 5 ข้อที่ 17 จงชื่นบานอยู่เสมอ ข้อที่ 17 จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้า ที่ให้เราอธิษฐานอยู่เสมอ ขอบคุณพระองค์ พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของเรา ขอพระเจ้าอวยพร ทุกคนที่อยู่รอบข้างเรา ขอพระเจ้าอวยพรที่ พวกเขาจะได้เห็นพระเยซูในชีวิตของเรา ขอให้พระคำของพระเจ้า อยู่ในชีวิตของเราและเกิดผลอย่างมากมาย ให้ผู้คนได้มองเห็นพระเยซูคริสต์ ให้ทุกคนรัก พระคำของพระเจ้าเรียนรู้เข้าใจพระคำของพระเจ้าทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพร ชาวโลก ขอพระเจ้าอวยพร พวกเขาทุกคนที่จะ ผ่านพ้นจาก โควิด-19 นี้ไปให้ได้ ขอพระเจ้าอวยพรวัคซีน ที่จะเกิดผลอย่างมากมาย ที่จะใช้ได้ผล และขอพระเจ้าอวยพรรักษาคนเหล่านั้นที่ป่วย คนยากจน คนตกงาน คน เป็นโรคซึมเศร้า คนที่ถูกกดขี่ข่มเหง และ เด็กเล็กและผู้ใหญ่ และคนเฒ่าคนแก่ ขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลรักษาด้วยพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกสิ่ง ขอให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ ขอให้ทุก อย่างสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอให้เราที่จะซื่อสัตย์กับพระเจ้าเชื่อและวางใจ ในพระองค์เสมอ อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน